ต่อมานะครับผมอันที่3นะครับผมหรือเราเรียกบุคคลประเภทนี้เรียกว่านิติบุคคลนะฮะนิติบุคคลเนี่ยหมายถึงอะไรฮะเดี๋ยวมาดูกันนะนิติบุคคลเนี่ยหมายถึงบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นนะให้มีสิทธิและหน้าที่เช่นเดียวกับบุคคลธรรมดานะฮะเช่นสามารถเป็นเจ้าของทรัพย์สินได้นะจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินนั้นได้นะเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ได้นะครับผมนิติบุคคลนะให้เรานึกง่ายๆนะเช่น ห้างละกันนะห้างบิ๊กซีนะหรือว่า 7-Eleven นะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยเขาถือว่าเป็นนิติบุคคลนะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะมีใครอีกนะครับผมเขาบอกว่านิติบุคคลเนี่ย จะมีประเภทอยู่นะครับผม สองประเภทนะฮะ เดี๋ยวมาดูอันแรกกันนะนิติบุคคลเอกชนนะเขาบอกว่าหมายถึงนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายเอกชนนะ โดยดำเนินการในลักษณะที่เท่าเทียมกันอย่าง เอกชนทั่วไปนะสามารถแบ่งออกได้2ประเภท อันแรกคือนิติบุคคลเอกชนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะก็จะมีอยู่5ประเภทนะมีใครบ้างนะมีห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนบริษัทจำกัดสมาคมมูลนิธินะ แล้วก็นิติบุคคลเอกชนตามกฎหมายอื่นนะเช่นบริษัทจำกัดมหาชนสหกรณ์อันนี้เราน่าจะเคยได้ยินเนาะสหกรณ์นะ ก็คืออันนี้แบ่งตามกฎหมายนะตามประมวลกฎหมายแพ่งนะฮะอันนี้จะอยู่ในเรื่องของเอกเทศสัญญาเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนกันนะอีกอันนึงก็คือ ตามกฎหมายอื่นนะเป็นมหาชนกับสหกรณ์ สหกรณ์เหมือนสหกรณ์โรงเรียนน่ะนะเคยเอาเงินไปซื้อหุ้นไหมนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะฮะเราข้ามไปนะฮะ ต่อมาอีกประเภทหนึ่งก็คือนิติบุคคลมหาชนนะนิติบุคคลมหาชนเนี่ยหมายถึง นิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายมหาชนโดยดำเนินการในลักษณะที่ไม่เท่าเทียมกันนะฮะกล่าวคือนิติบุคคลนั้นเนี่ยมีอำนาจเหนือบุคคลใดๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของตนนะฮะแล้วก็การดำเนิน การอยู่บนพื้นฐานของการใช้อำนาจรัฐบังคับให้เป็นไปตามให้เป็นไปเพื่ออะไรฮะประโยชน์ส่วนรวมนะอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นนิติบุคคลหมดอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะฮะวัดเทศบาลจังหวัด กระทรวงทบวงกรมต่างๆพรรคการเมืองอย่างเงี้ยถือว่าเป็นนิติบุคคล เมื่อนิติบุคคลเนี่ยไม่ใช่คนใช่ไหมฮะ คือเป็นบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นเนี่ยเป็นบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นเนี่ยนิติบุคคลเนี่ยเขาก็เลยต้องมีเขาเรียกว่าเป็นผู้แทนของนิติบุคคลนะฮะซึ่งเนื่องจากนิติบุคคลเนี่ยไม่มีตัวตน ในความเป็นจริงนะจึงไม่อาจที่จะกระทำการใดๆได้ด้วยตนเองนะดังนั้นการกระทำของนิติบุคคลเนี่ยจึงต้องกระทำนะฮะโดยผ่านบุคคลธรรมดาซึ่งมีฐานะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้แทนนิติบุคคลนะฮะ ผู้แทนนิติบุคคล ในนี้หมายถึงใครฮะเขาบอกว่าเมื่อผู้แทนนิติบุคคลเนี่ยได้แสดงเจตนาหรือความประสงค์ของนิติบุคคลแล้วอันอยู่ในขอบเขตแห่งวัตถุประสงค์นิติบุคคลนั้น ก็ สามารถทำได้นะครับผมก็นิติบุคคลง่ายๆก็คือเขาจะมีวัตถุประสงค์นะอย่างบริษัทหนึ่งนะอาจจะเป็น บริษัท 7-Eleven อาจจะทำอะไรฮะการค้าขายสินค้าอย่างเงี้ยก็คือผู้แทนก็คือผู้จัดการใช่ไหมฮะก็คือมีหน้าที่จัดการในการนำเข้าสินค้ามาเพื่อจะขายกำหนดราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนั้นคือเขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ของผู้แทนนิติบุคคลนะผู้แทนนิติบุคคลเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าผู้จัดการ ทุกที่จะมีผู้จัดการนะไม่ว่าจะเป็นห้างใหญ่ๆเนี่ยมีผู้จัดการนะอาจจะเป็นบิ๊กซีนะฮะ โลตัสแมคโครอย่างเงี้ยถือว่าเป็นมีผู้จัดการหมดนะครับผม ต่อมานะครับผม ภูมิลำเนาของบุคคลธรรมดา เมื่อเรารู้จักบุคคลธรรมดาแล้วต่อไปเราจะมารู้จักคำว่าภูมิลำเนาภูมิลำเนาก็คือที่อยู่นั่นเองนะครับผม ก็ได้แก่อะไรฮะถิ่นอันเป็นบุคคลนั้นมีสถานที่อยู่เป็นหลักแหล่งสำคัญนะกล่าวคือ ถิ่นที่จะเป็นภูมิลำเนาได้นั้นจะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์2ประการคืออะไรฮะเป็นที่อยู่ของบุคคลตามข้อเท็จจริงอันที่2เป็นที่อยู่ของบุคคลนั้น ถือเป็นแหล่งสำคัญ ตามข้อเท็จจริงคืออะไรฮะก็คือความเป็นจริงเนี่ยสมมุติว่าเขาเนี่ยอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ฮะ3/16อย่างเงี้ยถนนเทศบาล2อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจังหวัดอะไรฮะจังหวัดกำแพงเพชร อย่างเงี้ยก็คือที่อยู่ตามข้อเท็จจริงเลยตามทะเบียนบ้านที่มีอยู่นะฮะ ต่อมาเป็นที่อยู่ตาม แหล่งสำคัญนะฮะแหล่งสำคัญนะครับผม ก็อย่างเช่นอะไรฮะ ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับผมเขาบอกว่าโดยปกติบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะสามารถเลือกภูมิลำเนาของตนได้ตามใจนะ แต่มีบุคคลบางประเภทที่กฎหมายกำหนดภูมิลำเนานะฮะโดยเฉพาะเพื่อความสะดวกนะครับผม อันนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นที่อยู่ตรงตามข้อ2เนี่ยเป็นที่อยู่ของบุคคลซึ่งเป็นแหล่งสำคัญนั่นเองนะฮะ ก็ได้แก่อะไรฮะภูมิลำเนาของสามีภรรยาเขาบอกว่าได้แก่ถิ่นที่อยู่ที่สามีและภรรยา ที่อยู่กินด้วยกันนะเว้นแต่สามีภรรยาเนี่ยแยก แตกห่างจากกันนะครับผมอาจจะทำงานกันคนละที่นะฮะแต่เขาให้ถือว่าที่ที่อยู่กินร่วมกันเนี่ยเป็นภูมิลำเนานะภูมิลำเนาของผู้เยาว์ให้ถือว่าเป็นภูมิลำเนาของผู้แทนโดยชอบธรรมนะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจปกครองนะก็คือแบบ ภูมิลำเนาของลูกอย่างเงี้ยลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะใช่ไหมเราก็ถือว่า ที่อยู่ของพ่อแม่แหละเป็นภูมิลำเนาเป็นที่อยู่ ของลูกนั่นเองของผู้เยาว์นะต่อมาภูมิลำเนาของคนไร้ความสามารถนะได้แก่ภูมิลำเนาของผู้อนุบาลภูมิลำเนาของข้าราชการได้แก่ถิ่นอันเป็นที่ทำการตามตำแหน่งอย่างเช่นเราไปเป็นครูใช่ไหมฮะเราไปเป็นครูอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนตากก็ตามเนี่ยคนตากคนพิจิตรมาอยู่กำแพงเพชรก็ทำไมฮะก็ถือว่าภูมิลำเนาเนี่ยที่เรามารับข้าราชการอยู่เนี่ยรับราชการเนี่ยถือว่าเป็นถิ่นที่อยู่ตามตำแหน่งหน้าที่นะฮะ ต่อมาภูมิลำเนาของผู้ที่จำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดอันนี้หมายถึงใครฮะก็ได้แก่เรือนจำทัณฑสถานที่จำคุกอยู่นะก็คือคนที่ติดคุกน่ะก็ต้องมีภูมิลำเนาย้ายจาก ทำไมฮะจากบ้านตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนจำนะครับผมการที่อยู่บ้านเนี่ย ทำไม่ดีเนี่ยทำผิดกฎหมายก็ต้องไปอยู่เรือนจำนะฮะ ต่อมาภูมิลำเนาของนิติบุคคลนะครับผมภูมิลำเนาของนิติบุคคลเนี่ยได้แก่ถิ่นอันเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ หรือถิ่นที่เป็นที่ตั้งที่ทำการหรือถิ่นที่เลือกได้ เอาเป็นภูมิลำเนาเฉพาะการตามข้อบังคับหรือตราสารจัดตั้งนะฮะเช่นบริษัทจำกัดนะอันเนี้ยก็มักจะเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่สมมติบริษัทบิ๊กซีจำกัดอย่างเงี้ยเขามีสาขาอยู่ที่กำแพงใช่ไหมสาขาใหญ่อยู่ที่กำแพงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ตั้งหลักของเขานะฮะเขาจะนับตามสำนักงานใหญ่ซึ่ง ถ้าให้เดาก็น่าจะอยู่ที่ไหนฮะก็อยู่กรุงเทพนะครับผมอันเนี้ยก็คือเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่เนี่ยเป็นที่ตั้งของภูมิลำเนาของนิติบุคคลนั่นเองนะเพราะว่านิติบุคคลเนี่ยไม่ได้มีสภาพเป็นบุคคล เหมือนบุคคลทั่วไปเนาะเขาก็ถือว่าเป็นสถานที่เนี่ยเป็นภูมิลำเนานะครับผม โอเคนะฮะ ก็หมดแล้วนะครับผมนะฮะก็คิดว่านักศึกษานะก็น่าจะเข้าใจนะฮะถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็ลองไปทำแบบฝึกหัดนะที่อาจารย์มีให้นะครับผมนะหรือว่าจะ inbox เข้ามาถามตรงไหนนะหรือว่าจะถามในเวลาที่เราเรียนก็ได้นะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวสำหรับต่อไปก็ไปทำแบบฝึกหัดของเพื่อนนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะก็พอแต่เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม